อยู่กับตนให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา เพราะเรา สามารถแพ้กรรมเพื่อนได้ทุกๆวินาที ถ้าเผลอสติ ปล่อยใจให้เพลินไป มันก็ขาดการไตร่ตรอง คิดปุ๊บแล้วก็เลยพูดเลย ก็เรียกว่าขาดการไตร่ตรอง แต่บางอย่างบางครั้งสติสัมปชัญญะเราดี ถึงเราจะคิด หรือ สัมผัสความรู้สึกที่ไม่ดีได้ แต่เราก็เลือกที่จะไม่พูด เพราะปัญญาญาณมันเกิดว่า เขาอาจจะเคยพูดอย่างนี้กับคนอื่น เขาอาจจะเคยคิดอย่างนี้กับผู้อื่น นี่เรากำลังจะเป็นผู้ไปส่งกรรมเขาเหรอ พอเถอะ เราหยุดแล้ว ซึ่งการก่อกรรมใหม่ เธอไปอาศัยร่างคนอื่นเถอะนะ อย่ามาอาศัยร่างเราเลย เราไม่ปรารถนา ก่อเวรใหม่แล้ว